ได้หลอมแผ่นพระยันต์แก้วเจ็ดประการบรรจุอยู่ด้านใน แก้วสุริยประภา แก้วจันทรประภา แก้วประพาน แก้วมณี แก้ววิเชียร แก้วไพฑูรย์ และแก้วมณีนพรัตน์ จึงมีอานุภาพทางด้านคุ้มครองดวงชะตาไม่ให้ตกต่ำ เพราะกำลังแก้วทั้งเจ็ดประการนี้อยู่ที่ไหน หาตกต่ำไม่ ต่ำไม่ หลวงปู่นวล หล่อปรอทกรอ ครบเบญจมหาเศรษฐี ทั้งห้าฤกษ์ ปลุกเสกสวดยัตในชัยมหาเศรษฐี ท่านว่า อานุภาพของปรอทกรอ เศรษฐีห้าฤกษ์ มงคลห้าทาง หนึ่ง ทำมาหากิน หาเงินหาทองง่าย ทำมาหากินคล่อง เข้าถูกช่องสบโชค สอง สิทธิโชค ทำการทั้งปวงได้ดี สาม อมฤตโชค มีเกียรติยศชื่อเสียง เป็นที่นิยมรักใคร่ สี่ ราชาโชค ได้รับชัยชนะด้วยบารมี ห้า มหาสิทธิโชค ทำการใดจะมีชัยชนะ ชัยชนะ